你好 สวัสดีค่ะเด็กๆ เหล่าชื่อขวัญนะคะ ในคลิปนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้ในหัวข้อเรื่อง 自我介绍 แปลว่า แนะนำตัวเองนะคะ เราไปดูกันสิคะว่ามีคำว่าอะไรบ้าง ไปเริ่มกันเลย คำแรกนะคะ หนีหาว หนีหาว แปลว่า สวัสดี 我我 แปลว่าฉัน คำต่อไปนะคะ เด็กๆมาออกเสียงพร้อมเราชื่อเลยนะคะ我叫我叫 แปลว่าฉันชื่อ ต่อไปเรามาฝึกพูดเป็นประโยคกันนะคะเด็กๆ พูดตามเหล่าชื่อเลยนะคะ你好我叫你好我叫 แปลว่า สวัสดี ฉันชื่อ ต่อไปเรามาฝึกพูดพร้อมกันนะคะเด็กๆ โดยในช่องว่างให้เด็กๆเติมชื่อเล่นของตัวเองลงไปนะคะ เหล่าชื่อก็จะเติมชื่อของเหล่าชื่อลงไปนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ你好我叫ขวัญ你好我叫ขวัญ แปลว่า สวัสดีค่ะ ฉันชื่อขวัญ ต่อไปจะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ เกี่ยวกับการแนะนำตัวเองนะคะ เด็กๆไปดูและทำตามด้วยค่ะ
你好，我叫阿木。你好，我叫阿木。你好，我叫阿木。
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เหล่าชื่อฝากให้เด็กๆ กลับไปฝึกพูดประโยคภาษาจีนแนะนำตัวเอง พร้อมกับท่าทางประกอบเหมือนในคลิปที่เหล่าซือส่งให้ดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เหล่าซือขอตัวลาไปก่อน 再见明天见 สัปดาห์หน้าเจอกันใหม่ ปาปาเลี้ยว บ๊ายบายค่ะเด็กๆ